คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะเราจะพาไปย้อนเส้นทางของสไปร์นะคะเด็กยอดกตัญญูที่สู้ชีวิตมากๆเจ้าของฉายาแรปเปอร์รองเท้าแตะสู่ศิลปินเจ้าของเพลงฮิตระดับโลกค่ะแน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้นะคะถูกพูดถึงเป็นอย่างมากสำหรับกรณีของสไปร์ศุกลวัฒน์ค่ะแรปเปอร์ยอดกตัญญูนะคะที่โดนต้นสังกัดเก่าเนี่ยฟ้องเรียกค่าเสียหายกว่า สิบสี่ ล้านบาทค่ะโดยอ้างว่าผิดสัญญาว่าจ้างนะคะท่ามกลางความห่วงใยแล้วก็กำลังใจจากชาวเน็ตที่ส่งให้น้องอย่างมากมายเลยค่ะแต่ถ้าหากย้อนกลับไปนะคะเส้นทางของสไปร์เนี่ยกว่าจะมาเป็นแรปเปอร์ชื่อดังสร้างผลงานโด่งดังระดับโลกจนถึงตอนนี้ให้คนไทยได้ภาคภูมิใจนะคะคือต้องบอกก่อนว่าสไปร์เนี่ยเขามีชื่อจริงว่าศุกลวัฒน์พวงสมบัติค่ะเกิดเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่จังหวัดฉะเชิงเทราคุณผู้ชมคะปัจจุบันเนี่ยน้องก็กำลังจะมีอายุครบเอ่อสิบเก้า ปีแล้วโดยน้องเองค่ะเป็นลูกคนโตของครอบครัวแล้วก็มีน้องชายหนึ่งคนนะคะสไปร์เริ่มมีชื่อเสียงจากการที่ไปประกวดรายการ Super Ten ซีซั่นที่สองทางช่อง Workpoint ค่ะด้วยการร้องเพลงลูกทุ่งแล้วก็มีการโชว์ skill การแรปที่ทำให้กรรมการเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าอึ้งทั้งรายการเลยนะคะจนได้รับฉายาแจ้งเกิดว่าแรปเปอร์รองเท้าแตะค่ะแล้วแน่นอนค่ะว่าน้องเองเนี่ยกลายเป็นที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลค่ะสำหรับในวันนั้นเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าน้องเนี่ยเป็นที่ยอมรับแล้วก็มีชื่อเสียงขึ้นมานะคะน้องสไปร์เองเนี่ยตอนนั้นคือมีการขอรางวัลเป็นเตียงสองชั้นให้กับที่บ้านนอนเนื่องจากว่าที่บ้านเนี่ยฝนตกบ่อยแล้วก็น้ำท่วมขังทำให้การนอนเนี่ยค่อนข้างจะลำบากเจ้าตัวเนี่ยก็เลยตั้งใจในตอนนั้นค่ะว่าอยากจะให้แม่เนี่ยแล้วก็น้องนอนที่ชั้นสองของเตียงเพื่อที่จะให้แม่แล้วก็น้องหลับสบายส่วนตัวเองแล้วก็พ่อเนี่ยจะเสียสละค่ะนอนเตียงชั้นล่างก็คือชั้นหนึ่งแทนสร้างความประทับใจแล้วก็เสียงชื่นชมจากคนดูให้กับเด็กน้อยยอดกตัญญูอย่างมากเลยค่ะนอกจากนี้นะคะในรายการก็มีการเปิดเผยข้อมูลค่ะบอกว่าสไปร์เนี่ย น้องเองมักจะช่วยพ่อแม่ขายข้าวโพดคั่วตามงานวัดนะคะเพื่อที่จะเอ่อหาเงินเนี่ยช่วยเลี้ยงน้องแม้ว่าจะต้องอดหลับอดนอนหรือว่านอนดึกแค่ไหนน้องก็จะมีวินัยในด้านการเรียนอย่างสม่ำเสมอกระทั่งต่อมาค่ะสไปร์เองเนี่ยก็ไปร่วมแข่งขันในรายการ Show Me the Money Thailand สองนะคะด้วยการเป็นผู้แข่งขันที่อายุน้อยที่สุดในตอนนั้นเนี่ยมีอายุเพียงแค่สิบห้าปีเท่านั้นค่ะแต่กลับแสดงความสามารถจนได้ตำแหน่งรองแชมป์ของปีนั้นก่อนที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นศิลปินแรปเปอร์แบบเต็มตัวค่ะแล้วก็ผลิตผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นที่รู้จักแล้วก็สร้างชื่อเสียงระดับโลกเมื่อเพลงทน สไป X กับกาย จี จี ค่ะสร้างปรากฏการณ์ทะลุชาร์ต Billboard Global อันนี้ไม่รวมของอเมริกานะคะคือติดชาร์ตในอันดับเพลงที่ แปดสิบเก้า นับเป็นเพลงไทยเพลงแรกที่สามารถก้าวขึ้นสู่ชาร์ต Billboard แล้วก็มียอดผู้ชมในช่อง YouTube กว่า สี่ ร้อยยี่สิบ ล้านวิว จากความพยายามแล้วก็ความสำเร็จทำให้สไปร์เนี่ยมีเงินเก็บจนสามารถซื้อบ้านหลังแรกให้กับครอบครัวได้สำเร็จในวัยเพียงแค่ สิบหก ปีค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ